สวัสดีพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายมานั่งฟัง ผมเว้า นั่งอยู่หม่องนี้มันยังเห็นกะงอนเจ้าของสุเทียนบ่เห็นกะงอน ต้องเอากระจกส่องเบิ่งเงาเจ้าของซะก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเบิ่ง ใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิได้ออกหาป่นแล้ว ใช่เนาะ ออกหาป่นหนวดก็ขึ้นข้างก็มีเข้า เออ ผมก็ยาวไปตัดผมบ่ได้ร้านตัดผมบ่เปิด ทิดยักษ์กับผมยาวแล้วมื้อเช้านี่ว่าสิเอาขี้เถ้าฮ้อนๆโพะ หลก คือขนหนูนี่ มันไปไสล่ะ ทิดยักษ์ไปเอิ้นให้แหน่ไป โอ้ยเนาะ ทิดยักษ์ทิดยักษ์มาเบิ่งโลดแต่ละคน ผมยาวมานั่งทางผีมา พระเอก บ่ได้พาไปหาผู้สาว เป็นไหน ใกล้สิออกแล้วไปเลขใกล้สิได้บอกพี่น้องแล้วไป เพิ่นถามมาหลายเด้ เอฟ ซี
ตาม
เลขก็เลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
โอ้ ซื้อไว้นี่ก็สิ บ่ได้รุ่นเนาะเอาไปมาเสียซ้ำ
ห้าศูนย์เจ็ดเด้อ
เอาอีกแล้ว
ที่เอาเลย
ห้าศูนย์เจ็ด อ้าวลืมไว้เด้อพี่น้องเด้อ ห้าศูนย์เจ็ดบอกออกมาเด้ บอกไปเรื่อยถ้าฟังไปกันเลขเลื่อนไปอันนี้ก็สิเลื่อนไปเรื่อย <laughs> โอ้รัฐบาลนั่นออกเด้ผีก็เปลี่ยนตัว แม่นว่าล่ะทิศ
แมง
ตอนนี้รู้สึกว่า อ่าบ้านเมืองก็สิ รู้สึกว่าวุ่นวาย เออเว้าแล้วก็เว้าอีกซะแต่ว่าสิบ่เว้าก็ได้อันซุ่มเงิน ห้าพัน ก็ได้ ก็บ่ได้นำเขาดอก อืม แต่ก็บ่เป็นหยัง เออ เพราะว่าแถวนี้มีผักกินอยู่ ไปสอนปูสอนกุ้งสอนปลากินได้ ถ้าผม หนวดเข้ายาวออกมานี่ข่อยสิเปลี่ยนจากเป็นศิลปินกลายเป็นพระฤาษีละบัดนี้ หาบอกเลขเลยเนาะทิศเนาะ ปลุกเสกยาวิเศษบัดนี้ <laughs> อยู่ยากอยู่แค้นคนก็อดอยากก็มีนะครับผู้เพิ่นได้เฮ็ดงาน ก็พอได้อยู่ได้กินแต่ว่ามันก็แม่นพวกเพิ่นขายของก็ขายของ บางอย่างนี่ก็ขายยากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปตลาดจั่งซี้คนบ่เดินตลาด ต่างคนต่างย้านเนาะ อืม แม้แต่เมียยามสิไปนอนนำเขาเขาก็ยังให้ไปใส่เจลซะก่อน ไปล้างมือซะก่อนจั่งมาบายข้อย โอ้ยเนาะอีเปียงเจลเอ้ยเนาะ ครับมื้อนี้ผมกับทินยักษ์นี่ สิเว้าให้ฟัง สถานการณ์บ้านเมืองนี่ ขามันยืดเยื้อไปโดนกว่านี้ มันสิอยู่ยากไปเรื่อยเด้อครับ ที่ว่าผมเคยเว้าไปแล้วโควิดมันบ่กินแต่ปอด เออ มันเริ่มกินเงินกินทองกินสร้อยกินแหวนกินรถกินลาเข้าไปแล้ว จำไปหมดนะครับอันไหนมีจำก็จำไปก่อนงานบ่ทันได้มี เออจำไว้ พอได้อยู่ได้กินพอได้มาเลี้ยงชีพ ให้ว่าซั่นเถาะ ผู้ใดยังมีงานทำยังได้ค้าได้ขายอยู่นั่นมันก็ก็ยังดี แต่ศิลปินนี่ คืออาชีพเดียว คันแม่นผมเนี่ยผู้อื่นเพิ่นก็เฮ็ดแนวอื่นรองรับอยู่ดอก อืม ก็ยัง หากินลำบากอยู่ นะครับ จังไอ้ทินยักษ์นี่แหล้ว สิบ่หลงก่อนลำซื้อใดบุ
เงินก็เบิดแล้วเด้อ
เงินก็หมดแล้ว บ่ได้ว่าแต่ คนเฮาหมดครับมื้อนี้ผมมีโอกาสเนาะ ได้ไปเป็นตัวแทน มอบ ไปตัวแทนไปแจกนะครับ เอออีหยังล่ะนี่ ผ้าปิดปาก หน้ากาก หน้ากากพระ หน้ากากพระไปหลายวัดครับมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิไปอีก แต่เหลือบ่หลายดอก นะครับเหลืออีกบ่หลาย แจกไป อ่า เป็นตัวแทนนะครับนี่ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ฝากมาให้ไปทำบุญ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ขอให้ได้บุญได้กุศลให้ พ้นให้ผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันเด้ออย่าให้มันกินตับกินปอดกินเหี้ยนกินซ่านเฮาให้เหมือดไวๆนะครับบ่ว่าสิเป็น อันนี้เจลล้างมือนะครับก็ไปถวายวัด นะครับพร้อมกับหน้ากาก นะครับ ส่วนอันนี้ ก็สิเป็นยาต้านไวรัสนะครับยาต้านไวรัส ส่วนหนึ่งก็ไปถวายวัด ส่วนหนึ่งผู้ใดอยากได้ก็สิขาย เออ ขายบ่แพงซ้ำนะครับศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่ เป็นยาแคปซูลนะครับอืม สมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับ แก้ไข้แก้ห้อนในเออกระหายน้ำนะครับ ต้านไวรัส เป็นยาแผนโบราณ มีอย.เรียบร้อยนะครับ อ่าเบิ่งเอา โอ้ยหวยกะหันบ่ถืกเนาะ มีออยเรียบร้อย ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานที่สุด นะครับ คือเป็นหยังจังมาเว้าว่าที่มันเป็นตาเลตนหลายครับมื้อนี้แม่นบ่ทิศ
อืม
หัวเราะจังหวะดู เออหัวพาวิจิตไปเลย นะครับมื้อนี้เป็นตาเลตน เข้าไปวัดหลายวัดเงียบ บางวัดก็มีอยู่พระอยู่องค์เดียว ไปหลายหม่องไปประมาณ เกือบยี่สิบวัดพุ่นละมื้อนี้ แต่ว่า วัดที่บ่มีพระอยู่เลยนั่นก็ ประมาณ ห้าหกวัดพุ่นละ นะครับ ไปแล้วก็ผมสิ มาเอะใจนี่ป๊าดมันเป็นปานนี้ที่มันเป็นย้อนเศรษฐกิจ มัน มาโพดมาโพดแท้สินี่ เออ เขาไปถามแล้วพ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นเกี่ยวหญ้าอยู่ในวัด เดี๋ยวหาพระบ่เห็น เออ เดี๋ยวหาก็เลยไปบ่เห็นพระก็เลยไปถามเฒ่าพ่อใหญ่นั่นเกี่ยวหญ้า พ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าซั่น อัน พระเพิ่นบ่อยู่บ่เพิ่น คือบ่เหลียวบ่เห็นพระ บ่เห็นจักองค์ดอกวัดบ่บ่มีพระอยู่บ่ว่าซั่น ว้ายเพิ่นจำวัดตัวว่าซั่น ป๊าด เว้าก็เว้าจนน้ำตาสิไหล บ่ได้จำแต่กูตัวสร้อยแหวนนี่ขนาดหลวงพ่อยังจำวัดเสียนี่เด้อนี่ <coughs> มันถูกมันยากนั่นจิทิศ
จำบัดแล้วจำ
ฮะ ได้จำแล้ววัด
เออ
แม่มึงเอาศาลาหรือเอากุฏิหรือเอาหอระฆังบูไปจำเนาะ
จำ
สิจำได้หลายหรอวะมันวัดใหญ่เติบอยู่วัดนั่น เออ ห่มไม้ร่มรื่นเป็นตา แม่ออกแม่ตนกับเขาวัดบ่ได้นะ พระออกมาบิณฑบาตทางนอกก็ออกมาบ่ได้ สิบ่มีอยู่มีกินตัวเนาะ
ไม่แล้ว
สิขึ้นพ่อจะลงจำนำตัวหลวงพ่อก็ไปพุ่นแล้ว
แต่รถยังมันไม่ขี่
จำ จำวัดกันนะสิว่าตัว
รถก็เอาไปจำเนี่ย
โอ้ย มันบ่ได้กินแต่ตับแต่ปอดแต่สอยแต่แหวนนะมันกินวัดกินว่าเด้อเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้ยหลวงพ่อก็ได้จำวัดเนาะเงืดไหล เอ้า พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อ ซื้อยาตัวเนี่ยอืม สมุนไพร ฟ้าทะลายโจร มันมีตัวยาที่ต่อต้านไวรัสถือกับยุคนี้เลยนะครับ อ่า พี่น้องราคาถูกๆ อันนี้สองร้อยบาท มาสิแพงแท้เท่าสายันปัจจุบัน เออ มันมีหลายปานไหนให้กินอิ่มพุ่นละ หาหลายดอก คันซื้อสองกระปุก อ่าซื้อสองกระปุก ลดทันทีเลยสามร้อยบาท แทนที่สิเป็นสี่ร้อยเด้ คู่ละ สามร้อยบาทนะครับซื้อเป็นคู่ สิถือ นะครับสามร้อยบาทเอาไปกินหนึ่งละมันเป็นยาที่ที่ดีมาก สมุนไพรตัวนี้ฟ้าทะลายโจรผู้ใดก็รู้จักอีพ่ออีแม่เฮาแต่ว่าเฮาไปหลกมาต้มสู่กินก็ได้ อยู่น้ำบ้านน้ำซองเฮาอยู่เฮียนน้ำซ่านก็หลายฟ้าทะลายโจรไปหลกมาต้มเลยแต่ว่ามัน มันขม ผมโคตรพ่อโคตรแม่มันก็กระดอกกระเดี่ยนี่แต่อันนี้มันเป็นแคปซูลบาดนี้ มันเป็นแคปซูล กินง่าย กับเข้าปากกรับ ง่ายๆนะครับแก้ห้อนในแก้ไข้แก้เอ่อห้อนในก็หายน้ำอืม ต้านไวรัส ช่วงนี้เฮาไว้ใจไผบ่ได้ดอก จักผู้มาหาเฮาหรือเฮาไปหาเขาเขาก็ย้านเฮาเฮาก็ย้านเขา ควรที่สิมี ติดตู้ยาประจำบ้านไว้เด้อ นะครับสมุนไพรดีๆฟ้าทะลายโจร นะครับคู่ละ สามร้อยบาท หมดแล้วหมดเลยนะครับบ่หลาย อืม ส่วนมื้ออื่นก็สิออกไป เงินพระไปหาจำวัดหมดแล้วบุ สิได้แจกอีกบ่บุ นะครับหลายๆ ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้อง ก็เลยมาเว้าซั่นดอก เอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะทิศ
ครับ
อืม เว้ายามคืนยามมื้อเช้าเฮาจังไปเปิดให้เพิ่นเบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ที่ ติดตามกันมาตลอดให้อยู่ดีมีแห้งให้ผ่านบักโควิดอย่าให้มันกินสอยกินแหวนอย่าจะให้มันกินวัดกินว่าได้ทางบ้านหมู่เจ้าก็ได้ <laughs> โอ้ยเงินหลวงพ่อจำวัด ยังไหนผู้ย่ำไหนผู้สิมีเงินไปไทยขึ้นเนาะ
มันมีแล้ว
<laughs> <laughs> บ่มีแล้วว่าซั่น <laughs> เออ หลวงพ่อจำวัด งึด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 เอาหอละครั้งเอาศาลาเนาะ จำเหมือนเดินบุเออ เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดสนใจนี่อ่าฟ้าทะลายโจรนะครับสามร้อยบาทสอง สองกระปุก อ่าส่งให้เลยนะครับเอาไปไว้กินป้องกันไว้อย่าใส่มันเป็นคนเฮานี่คันบ่เจ็บบ่ป่วยก็บ่อยากกินได้ยาเออมันเป็นจังซั่นพุ่นล่ะคันเลาะสิตายมาพุ่นเด้ ส่วนมากสิเป็นจังซั่นบ่แม่นหยังดอกมันบ่จำเป็นอย่าสะฟ้าวกินเถาะกินยาพารา ยายาอิหยังมันแม่เคยเศร้าอยู่ มันหังสิเศร้าดอกว่าซั่น บ่แม่นเด้อคันเป็นหลายเด้อบ่แม่นแนวเด้อครับเป็นหลายนี่มันเสียเวลาทั้งลูกทั้งผัว ทั้งลูกเต้าเล่าหลานเฮ็ดงานอยู่หม่องใดก็ต้องมาเฝ้ากันเด้ เออ คันไผบ่มาลูกอีนั่นบ่มาบักนี่บ่มา ก็เครียดตัวบาดนี้ว่าเขาบ่ฮักพ่อฮักแม่มันเสียเวลาอย่าเฝ้ามันเป็น เฮาต้องกินไว้ก่อน เออดูแลสุขภาพไว้ก่อน <laughs> อย่าให้มันมาถามหาปักปอบทางอย่างมันบักหาโควิด <laughs> ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สี่ อย่าสลืมเด้อพี่น้องเด้อสนใจทักมาส่งมาโทรเข้ามานะครับเมมเบอร์ผมไว้สิขึ้นเป็นไล่สายัณห์วันรุ่งคุยกันได้ตลอดปีตลอดชาติ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ฮ่า
<laughs>
นี่